เดี๋ยวปลาปลา
ได้
<laughs> เดี๋ยวปลาปลา
ได้ ผัดกะเพราปลาครับพี่น้อง โดยเชฟลูน
ปลาป่าของแท้
ของแท้ กินทันทีขี้ทันควัน
อุ้ย
<laughs> ดูเชฟก่อนพี่น้อง น่ากินมากครับผม เนี่ยตัว
น้ำนิดหน่อย
ดูสิ เอ้ยเรามีขวดใหญ่เราก็ใส่รถไป อะไรนะไปกดหยอดเหรียญอยู่ข้างเซเว่น ได้ไหมพี่
ได้แล้ว
สุดยอดจริง
ไม่มีแล้ว น้ำมันหอยไม่ต้องใส่ ใส่เท่าที่มี
เฮ้ย ไม่มีน้ำมันหอย
อืม
ไม่มีบอกให้ซื้อมา
อืม
พรุ่งนี้ซื้อจดไว้ งาน รบกวนห้องข้างเขาบ้างเนี่ยไม่ถึงหรอก
เอาเท่าที่มีไปก่อน
เอาที่มีไปก่อน
กินแบบป่าๆนี่แหละ
อร่อยเหมือนเดิม
อืม เอาที่มีไปก่อน คนหลังค่อยเพิ่ม หนึ่งทัพพีสองน้ำมันหอยสาม ครก <laughs> สาก <laughs> ที่จริงเนี่ยอยู่บ้านหมดเลย
เอากลับงวดนี้
กะเพราปลา
กะเพราปลาสูตรเด็ด
ปลาจริงๆ
สูตรโคราช
นี่
บวก
มันมีสีอะไรเลย <laughs> มีซอสอะไร
เออมี เออ ส่วน
เอา ตักราดได้เลยทีนี้
สุดจริงเลยมาตรฐาน
ตักข้าวคนละจาน